ศรีชัยปุระจับมือสมาคมพัฒนาศิลปาชีพและ K-Beauty เกาหลีใต้ ปลุกกระแสท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกาญจนบุรี เปิดโรงเรียนพัฒนาสุขภาพและความงาม สาขาระดับภาคตะวันตก นำเทอราปิสกลับเข้าสู่ตลาด wellness แบบครบวงจร โดยจับมือกับโรงแรมหัวเมืองท่องเที่ยว เสริมทัพผู้ชำนาญร่วมการวิจัย และพัฒนาผลงานนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การใช้พืชสมุนไพรไทย อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ได้มีการเปิดสวนไทรโยค Wellness by ศรีชัยปุระ ท่องเที่ยวสุขภาพลอยน้ำ โดยมีพลเอกสุเมธนิลมัย ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นประธานเปิด ร่วมด้วยนายเอกฉัตร สุนทรหัตถยา กรรมการผู้จัดการโรงแรมสวนไทรโยครีสอร์ท นางจิตติมาพรนิลมัย กรรมการผู้จัดการศรีชัยปุระจำกัด และดร.ณัฐพล ฉัตรกาญจนา นายกสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ มิสเตอร์จองแจ มูนเคบิวตี้ฟูล South East Asia President ประธานผู้รับสิทธิ์จัดตั้ง K-Beauty ประเทศไทย Authorized President สวนไทรโยคเวลเนสนี้เป็นการให้บริการด้านสุขภาพโดยศาสตร์แผนไทยและตะวันตก เน้นการผ่อนคลายดูแลสุขภาพนักท่องเที่ยวโดยนำจุดเด่นของแพริมน้ำมาเป็นสถานที่ให้บริการนักท่องเที่ยวแบบใกล้ชิดธรรมชาติ สำหรับการเปิดให้บริการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนี้ เป็นเป้าหมายที่ต้องการพัฒนาผู้เรียนด้านสุขภาพความงาม สามารถประกอบอาชีพได้ โดยมีตลาดรองรับในสายอาชีพเทอราปิสศรีชัยปุระ จึงได้จับมือกับโรงแรมในจังหวัดกาญจนบุรีที่มีศักยภาพพร้อมท่องเที่ยวหัวเมืองของกาญจนบุรี อาทิโรงแรมสวนไทรโยครีสอร์ท การเปิดให้บริการที่แรกสวนไทรโยคเวลเนสบายศรีชัยยปุระ และเปิดแห่งที่สองที่โรงแรมพลอยไพลินริเวอร์ไซด์สังขละบุรี นับเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้เทอราปิสที่ผ่านการฝึกและการรับรองได้ทำงานสอดรับกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่มาตรฐาน
เทศไทยนะครับ แล้วก็ในโอกาสนี้ คิดว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมแล้ว เป็นมงคลแล้ว ผมขออนุญาตเปิดการให้บริการศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแบบครบวงจร wellness ณ สวนไทรโยคแห่งนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านพลเอกสุเมธ นิลมัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันอีกสักภาพหนึ่งนะคะ